นะครับอยู่ต้นไทรใหญ่ มีห้อยพญานาคโผล่ขึ้นมา แป้นที่เพิ่นให้เฮ็ดไว้ถ้านั่งกราบนั่งไหว้นั่งบูชา เอามานะครับลูกสื่อลูกเสียงเด้ออนุโมทนาสาธุนะครับร่วมบุญกับเจ้าภาพนะครับท่านเจ้าภาพวันนี้ ท่านก็อยากจะให้ทุกท่านได้ร่วมบุญ
คุณพ่อสุรศักดิ์คุณแม่พิมพาบัวงามเจ้าภาพวันนี้
คุณพ่อสุรศักดิ์
คุณแม่พิมพาบัวงาม
คุณแม่พิมพาบัวงามเจ้าภาพวันนี้นะครับเป็นเจ้าภาพหลักที่ก่อตั้งนะครับในการ พิธีบวงสรวงวันนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นเจ้าพิธีท่านบ่มีเพิ่นเข้ากับพนักงานร่วมกันอยู่นี่ความพร้อมเกิดขึ้นจากเพิ่นนะครับฉะนั้นแล้วมื้อนี้ คุณพ่อคุณ โอเค นึกว่าจะเขียนไม่อ่าน เอานี่คือเจ้าภาพผู้ใจกว้างใจขวางใจบุญใจกุศลนะครับที่เพิ่นเห็นแจ้งนะครับลู่แท้กับเรื่องราวของพ่อปู่นาคาพญานาคีปู่นาคราชนะครับองค์พ่อปู่พุทธชงนาคราชนะครับองค์พ่อปู่พุทธชงนาคราชนี่กาแม่ศรีปทุมมาเนี่ยเพิ่นบอกว่า เป็นธิดาของปู่พุทธชงบอกมาเอากับพ่อปู่ศรีสุโธ นะครับ หลายภพหลายชาตินะครับเป็นเรื่องที่กล่าวขานกันมาเท็จจริงอย่างไรนั้นนะครับเราเป็นผู้ เกิดมาในรุ่นนะครับเขาก็ศึกษาไปเรื่อยๆแต่จริงๆแล้วที่ปรากฏวันนี้นะครับเราก็ด้วยบุญบารมีนะครับ ที่เราได้เห็น และก็นอกจากนั้นพิธีการที่เกิดขึ้นนะครับเราทุกคนก็สำรวมจิตอธิษฐานทุกคนก็จะมี บารมี ให้กับเทพไทยเทวาเทวดาที่ปกปักรักษาตัวตนของเรานะครับแล้วเราก็จะมีบารมีเพิ่มขึ้นนะครับขอสิ่งใดคิดสิ่งใดวันนี้จะบังเกิดขึ้นแก่ตัวเอง บายสี พญานาคเก้าเสียน นะครับวันนี้ก็ ทำสวยงามนะครับซึ่ง ผู้ทำอัญเชิญแม่บายสีเข้าสู่นะครับบายสีทุกต้นนะครับวันนี้ก็เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับทำกันทั้งวันทั้งคืนนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับผู้ที่เข้ามาร่วม ประกอบพิธีร่วมกันนะครับ ท่านต้องการนะครับ อยากจะไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปก็ ตอนนี้ไปกันได้เลยนะครับผู้ใดมีกล้องมือถือแล้วก็ถ่ายแล้วก็ขยายกันไปนะครับอนุโมทนาสาธุเอาวันนี้สายบุญของเราหลั่งไหลมานะครับไม่ขาดสาย ฉะนั้นนะครับในตอนนี้ก็เป็นพิธีร่วมบุญนะครับเปิดบุญเปิดบารมีขอสมบัตินะครับขอสมบัติจากเทพไทยเทวาเทวดานาคานาคราช วันนี้เราจะมาขอสมบัติจากท่าน เพิ่นจะได้บอกว่าบุญต่อบุญ คนเฮาบุญต่อบุญสมบัติจะต่อสมบัตินะครับอนุโมทนาสาธุนะครับ บันทึกชื่อเขียนชื่อลงไปก็เขียนชื่อเขาก็ตั้งจิตอธิษฐาน หันหน้าไปทางคุณก็ได้คุณหันหน้าไปทางนั้น ปูหน้าข้านาคราชคุณก็ได้นะครับบอกชื่อบอกเสียงเขาอธิษฐานจิต นะครับแล้วเขาก็จะได้นะครับร่วม ต่อยอดต่อบุญน้ำเจ้าภาพเพิ่น
เจ้าภาพคุณสุรศักดิ์
วันนี้ก็ท่านสุรศักดิ์นะครับท่านก็เป็นประธานใหญ่เจ้าภาพที่ เตรียมความพร้อมให้เราได้มาร่วมบุญกันครั้งนี้นะครับก็ขอขอบคุณอนุโมทนาด้วยและก็ทุกคนก็เป็นเจ้าภาพนะครับสาธุสาธุผู้ใดมาเปิดบุญนำเจ้าภาพเมื่อนี้ เมื่อวันที่1 กันยาก็ขอให้ได้โชคเปิดมือนี้เด้อเปิดมือนี้โชคมือนี้ ขอพรขอบารมีโชค นะครับให้เปิดมือนี้อนุโมทนาสาธุนี่นะครับผู้ที่ใจบุญมาร่วมต่อเติมบุญนะครับมาต่อบารมีอนุโมทนาสาธุนะครับอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับท่านสุรศักดิ์กับแม่พิมพาบัวงามนะครับท่าน มาพร้อมซึ่งความอิ่มเอิบในใจปิติยินดีนะครับวันนี้ท่านก็มาเปิด นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเราทำขึ้นวันนี้ เพื่อที่จะเปิดภูมิวัดของเราด้วย พ่อปู่ศรีสัตนาคนะครับพ่อปู่ศรีสัตนาคานคราชนะครับองค์ใหญ่อยู่ที่ฝั่งนครพนมนะครับแต่วันนี้ท่าน มาอยู่ที่เราแล้วด้วยญาณบารมีนะครับสาธุนะครับ ผู้ทำประกอบใบสีนะครับวันนี้ท่านก็มาร่วมบุญด้วยมาร่วมบุญมาเปิดบุญมาเปิดบารมีด้วย และก็องค์ปู่ผู้ทรงนาคานคราชนะครับท่านมาพร้อมนะครับซึ่งบารมีที่ท่านได้เห็น วันนี้ท่านก็ จะได้เปิดภพเปิดภูมิเจ้าที่ นะครับพ่อปู่นาคานาคราชท่านบอกว่าถึงเวลาแล้วนะครับท่านได้ เข้าฌานเข้าจิตของพระอาจารย์บุญเลี้ยงบอกว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องเปิดภพเปิดภูมิ ของบ้านชีวังแคนของเรา นะครับให้สาธุชนเข้ามาดูแลทนุบำรุงพระพุทธศาสนา วัดแห่งนี้นะครับให้บังเกิดสิ่งที่ดีในเบื้องหน้าต่อไป นะครับวันนี้ก็หลายๆท่านมาศึกษามาดูความวิจิตรพิสดารอันสวยงามจากล้านนานะครับสีตกแต่งแล้วก็เป็นสีที่ท่านกำหนดจิตของท่านให้เป็นแบบนี้เองนี่นะครับท่านมาพร้อมนะครับกับ ความสวยงามท่านมาพร้อมกับบารมี วันนี้พี่น้องสาธุชนทุกท่านนะครับท่านก็ มากันสายบุญของเราวันนี้สนชัยก็มีโอกาสมาร่วมบุญกับพี่น้องนะครับทางสถานีวิทยุของเราก็ประชาสัมพันธ์ หลายๆช่วงเวลานะครับเพื่อที่จะให้ทั้งสายเทพสายบุญ ของเราสายยานปู่ฤาษี สายยานปู่เทพสายยานนาคานาคราชวันนี้ก็เป็นบุญบารมีของเราจริงๆนะครับที่ทุกสายได้มาร่วมนะครับร่วมอนุโมทนาบารมีพร้อมกับวัดของเรานะครับ มาเลยนะครับตอนนี้เวลาเราเปิดนะครับเปิดร่วมนะครับร่วมบุญสร้างบารมีด้วยกันก่อนนะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะครับเมื่อถึงเวลานะครับเมื่อถึงเวลาเราพร้อมทุกสิ่งอย่างก็จะบังเกิดฟ้าเปิดทุกสิ่งทุกอย่างก็จะนำความสุขสดใส ให้กับทุกท่าน นะครับท่านที่มาร่วมงาน นะครับ ท่านที่มาร่วมงานสายยานทุกท่านด้วย วันนี้ก็หลายๆท่านกำลังเดินทาง ผู้ลางคนเนี่ยบอกว่าจะเฝ้าเด้อ ส่งสิทธิ์ส่งไล่มาบอกผู้ลางคนเนี่ยก็บอกว่าจะเฝ้าเด้อกำลังเดินทางมาอยู่ผู้ลางคนก็กำลังเข้ามาอยู่ง่วมันหลายว่าสันว่าขี่รถน้ำกลง่วมันยางมาไว้สันว่าถ้ามันแคบ อนุโมทนาสาธุนะครับวันนี้อาหารการกินโรงทานก็มีครบนะครับด้วย ผู้ที่ใจบุญ นะครับ แล้วก็ผลหมากรากไม้นะครับเอามาประกอบพิธีบวงสรวง ก็มีเยอะผู้ใดลบท่านเนี่ยแมนบ่น่ะนะ ป้าทองผู้อุ้มซาลาเปาเนี่ยเอาไปบวงสรวงก่อนเด้อเด้อเพราะเป็นโลกท่านจะเบาแรงประหยัดเด้อเด้อ
เป็นเบื้องต้น
ครับ ตอนนี้ก็ เรื่องราวของความเป็นมาวัดชีวังแคนของเรานะครับ ท่านก็คงจะทราบดีนะครับในเรื่องนี้ รู้ ในส่วนที่ลึกจริงๆนะครับ อาจารย์สนชัยก็ยังไม่รู้เท่าไหร่ฉะนั้นก็จะให้ทางคณะกรรมการวัดเป็นผู้ ชี้แนะเรื่องความเป็นมากับทางวัดกันนิดหนึ่งว่าก่อนที่จะเกิดวันนี้มันเป็นมาอย่างไรนะครับ
ก็ขอบคุณท่านสนชัยนะครับก็เรียนญาติพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ เดิมวัด ป่าสวรรค์คงคารามนะครับหรือวัดป่าบ้านชีวังแคน เป็นสำนักสงฆ์ที่ พระเกจิอาจารย์มาตั้งสำนักเพื่อปฏิบัติธรรมแสวงธรรม ในสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เริ่มต้นโดยท่านพระคุณเจ้าหลวงปู่มหาศรีทนการจโน ท่านได้มาตั้งสำนักที่ณบริเวณแห่งนี้ซึ่งเดิมทีเป็นป่ารกร้างเราเรียกว่าป่าชีหลง นะครับมีพื้นที่ที่เป็นลุ่มเป็นดอน เต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์ นะครับแล้วก็ สัพพเวสีอยู่จำนวนมาก หลวงปู่ศรีทนได้มาก่อสร้างถางพงให้เกิดเป็นสำนักสงฆ์ท่านมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่หลายปีจนกระทั่งเมื่อปี 2484 ได้ขออนุญาต ตั้งชื่อเป็นวัดนะครับเป็นวัดก็คือวัดป่าสวรรค์คงคารามนับแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับจนถึงปัจจุบันและองค์ปู่ศรีทนท่านได้ พัฒนาตรงนี้จนมีความเจริญรุ่งเรืองแล้วมีพระเกจิอาจารย์หลายรูปที่ผ่านมาปฏิบัติธรรมที่นี่แล้วก็เป็นพระเกจิอาจารย์ชั้นสูงของภาคอีสานเราด้วยก็คือหลวงปู่ผางจิตตคุโตท่านก็ได้มาปฏิบัติธรรมที่นี่และที่มาจำศีลและก็ปฏิบัติธรรมนานอีกองค์หนึ่งก็คือหลวงปู่มหาโส กัสสโปก็มาอยู่ที่นี่เช่นเดียวกันนะครับในวัดตรงนี้ก็จะมีการผลัดเปลี่ยนแล้วก็พัฒนาเรื่อยมาเรื่องราวที่เกิดขึ้นของ องค์ นาคราช ด้วยเมื่อปี 2560 นะครับได้เกิดปรากฏกายของ แม่นาคราชก็คือองค์แม่อุมาราวดี นะครับที่ปรากฏกายขึ้นโดยลูกหลานของเรานะครับลงไปเล่นในน้ำชี นะครับปรากฏว่าเล่นแล้ว นะครับจะขึ้นก็ไม่ขึ้นขึ้นไม่ได้ เหมือนเสมือนว่ามี อะไรสักอย่างหนึ่งพันขาเอาไว้นะครับมีเด็กสองคนไปเล่นน้ำ แล้วก็ได้ร้องเรียก ผู้ใหญ่นะครับไปดูว่ามันมีอะไรในน้ำ หลังจากนั้นชาวบ้านก็ได้ไปงมพบว่า แม่อุมาราวดีปรากฏกายอยู่ในน้ำ นะครับแล้วชาวบ้านก็ได้อัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานไว้ที่วัดบ้านเราเมื่อวันที่ 21 เมษายน 2560 หลังจากนั้นก็จะมีพิธีบวงสรวงเมื่อเดือนพฤษภาคม นะครับปี 2560 เช่นกัน หลังจากนั้นก็ได้มีการพัฒนาบูรณะเพื่อที่จะสร้างสถานที่ประดิษฐานที่เป็นหลักแหล่งที่มั่นคงให้กับแม่อุมาราวดีนะครับทางชุมชนและก็เครือญาตินะครับได้ระดมทุนจัดสร้างองค์ปู่นาคราชและก็องค์พระเหมือนอย่างที่ปรากฏเบื้องหน้าของท่าน ด้วยงบประมาณที่มีจำกัดนะครับไม่เพียงพอทำให้การดำเนินการไม่เสร็จสิ้นนะครับไม่เสร็จสิ้น
นะครับเดี๋ยว
นะครับ
พี่น้องนะครับตอนนี้เพิ่นกำลัง
สีก็ไม่มีนะครับเสมือนหนึ่งว่าเอาปูนมาตั้งไว้
เล่าความเป็นมานะครับ ในพิธีการพิธีงาน
นะครับแต่ก็ยังมีญาติธรรมที่ศรัทธา
และก็วัด
มาสักการะบูชาอยู่เป็นเนืองๆนะครับไม่ขาดสาย
แห่งนี้นะครับว่าเป็นมาจังใดนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปฝากติดตามพี่น้องครับ
จนกระทั่ง นะครับคุณพ่อสุรศักดิ์กับคุณแม่พิมพาบัวงาม
สิได้เห็น สิพาไปเบิ่งความเป็นมาของเก่าโบราณ
หรือพ่อเปียกแม่หมวย
นะครับและก็องค์พระแม่อุมารวดีนะครับที่
ได้ผ่านเข้ามาแล้วพบเห็น ด้วยความศรัทธาเลื่อมใส
เป็นตำนานนะครับที่เป็นข่าวลือ
นะครับพ่อเปียกกับแม่หมวยจึงได้แสดงเจตนาที่จะบูรณะ
ออกหลายช่องนะครับ ออกดังไปทั่ว หลายอำเภอหลายจังหวัดนะครับในเขตภาคอีสาน
นะครับที่จะปฏิสังขรณ์ให้เกิดภาพที่เป็นที่สักการะบูชาเลื่อมใสของประชาชนทั่วไป
นะครับ ที่ท่านได้ ผุดขึ้นมาจากแม่น้ำนะครับเดี๋ยวสิพา ไปเบิ่งองค์ท่านนะครับว่าเป็นรูปแบบใดว่าเป็นองค์แบบใด
ก็เลยมาแสดงเจตจำนงกับ พระคุณเจ้าเจ้าอาวาสวัด
นะครับเดี๋ยวค่อยติดตามคลิปต่อไปกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะ
สวรรค์คงคารามคือหลวงพ่อ